ตอนนี้หอมมากๆเลยค่ะ สุกแล้วนะคะ เราจะทำน้ำเกรวี่สูตรง่ายๆนะคะ น้ำเกรวี่ความหมายของฝรั่งก็คือน้ำล้างกระทะที่ทำสเต็กเนื้อเมื่อกี้นี่เอง เราก็จะเติมน้ำลงไป ใส่เนยหน่อยค่ะ นมสด พริกไทย เกลือ เติมน้ำตาลเพื่อความกลมกล่อมนะคะ สุดท้ายใส่ชีส ชีสที่เราเอามาใส่แซนด์วิชนะคะ หรือชีสที่เรามีเชดดาร์ มอสซาเรลล่าได้หมดนะคะ ใส่เพื่อให้น้ำเนี่ยมันข้นเหนียว ทำแบบง่ายๆบ้านๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะน้ำเกรวี่ น้ำซอสสำหรับทานกับสเต็ก